แก๊งสก๊อย ภูมิใจเสนอ
ไข้เลือดออก
วิชาวิทยาการระบาด
สวัสดีจ้ะหมอ
เป็นไงบ้างครับป้า
ก็ดีขึ้นแล้วนะหมอ
อาการดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นแล้วจ้ะเราก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วมั้ง
ใช่เดี๋ยวได้ออกแล้ว คือตอนนี้เนี่ยมันมีไข้เลือดออกระบาดอยู่ที่หมู่บ้านหนองนมวัวนะ แล้วคนไข้รายเนี้ยก็มาจากหมู่บ้านหนองนมวัวเหมือนกัน หมอคิดว่าเราน่าจะลงพื้นที่ไปให้ความรู้ชาวบ้าน แล้วก็ไประงับเหตุไข้เลือดออก
งั้นเราจะลงกันวันไหนดีคะ ช่วงไหนดี
น่าจะเป็นช่วงที่ชาวบ้านอยู่บ้านกัน เอาเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ละกันเนาะ
ให้เร็วที่สุดเลยเนาะ
ค่ะ
โลโล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โลโล <coughs> ประกาศประกาศพ่อแม่พี่น้องบ้านหนองนมวัวทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะประกาศให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยทั่วกัน วันนี้จะมีทีมหมอผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลบ้านหนองนมวัว มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกกันนะครับ เนื่องจากหมู่บ้านของเราพบผู้ป่วยไข้เลือดออกหลายราย ดังนั้นจึงขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องให้ไปฟังบรรยายกันด้วยนะครับ อย่างน้อยครัวเรือนละหนึ่งท่านนะครับ ขอขอบคุณครับ
น้อย ไปตามแม่มึงมาเร็วผู้ใหญ่เขาประกาศอะไรก็ไม่รู้
อะไร
อ้าวดังอะไรกันแต่เช้าแล้วเนี่ย
เอาแม่ป้าเรียกเนี่ย ไปโรงเรียนเด้อแม่สวัสดีจ้าป้าสวัสดีจ้า
เออ
เร็วหมอมาแล้วทำรายการไปประชุมกันเร็ว
ไปไปไป ป้าป้าไปไปหมอมาแล้วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปยายช้อยหมอมาแล้ว
โอ๊ยไปกันเถอะไปเดี๋ยวไปทำมาหากิน
ถ้าแกเป็นไข้เลือดออกก็ไม่รู้นะ
ใครเล่าไปนอนโรงพยาบาลนะที่เป็นไข้เลือดออกอะ
ยายอะไรก็ไม่รู้ข้างบ้านยายช้อยน่ะ
อ๋อยายคนนั้นน่ะนะ
เออไปนอนมาแล้วกลับมาแล้ว
อ้าวแล้วนี่ยายช้อยไปไหนแล้วเนี่ย
ยายช้อยไม่มาแล้ว ถามมันแล้วมันบอกว่ามันเสียเวลาทำมาหากินมัน
คุณลุงคุณป้ารู้กันไหมคะว่าช่วงนี้มีไข้เลือดออกอยู่ที่หมู่บ้านของเราแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาให้ความรู้ อันดับแรกเรามารู้จักไข้เลือดออกกันก่อนว่ามันคืออะไร ไข้เลือดออกนะคะ ไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีซึ่งมีอยู่4สายพันธุ์คือสายพันธุ์ที่ 1 2 3 และ 4 นะคะ ต่อไปเรามาดูอาการกันนะคะ อาการส่วนใหญ่แล้วจะมีไข้สูงบ่อยประมาณ 2-7 วันค่ะ แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มเบื่ออาหารรู้สึกอยากจะอาเจียน บางทีก็รู้สึกปวดท้องหรือไม่ก็ปวดใต้ชายโครงด้านขวาค่ะ ต่อไปเรามาฟังหมอพลอยกันค่ะ
ค่ะสำหรับข้อควรปฏิบัติว่าทำอย่างไรเมื่อเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะ ปัจจุบันโรคไข้เลือดออกยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสนะคะ โดยตรงการรักษาโรคนี้จะเป็นการรักษาตามอาการเพื่อประคับประคองให้ผู้ป่วยมีอาการฟื้นตัว ได้เองค่ะ 1. ถ้าผู้ป่วยมีไข้สูงควรใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว เพื่อลดไข้นะคะ 2. หากจำเป็นต้องใช้ยาลดไข้ควรใช้ยาพาราเซตามอลห้ามใช้ยาแอสไพรินนะคะ เพราะจะมีผลทำให้เลือดออกง่ายค่ะ 3. หากมีอาการอ่อนเพลียให้ดื่มน้ำผลไม้และเกลือแร่บ่อยๆนะคะ ค่ะต่อไปเชิญหมอแอ๊กนะคะ
ครับ
ปอที่หนึ่งก็ปิดครับเราควรปิดฝาโอ่งปิดภาชนะที่ไม่ได้ใช้เพื่อป้องกันการวางไข่ของยุงลายนะครับ เปลี่ยนควรเปลี่ยนภาชนะที่ ใช้แล้วหรือไม่ได้ใช้ครับ เทน้ำเปลี่ยนน้ำคว่ำน้ำครับ ปล่อยคือปล่อยปลาครับไปกินลูกน้ำ เช่นปลาหางนกยูงเนี่ยครับ ปรับก็ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมภายในบ้านครับพวกน้ำขังภาชนะอะไรเงี้ยครับ ปฏิบัติเป็นประจำต่อเนื่องทุกๆ7 วันครับ การขัดก็ ขัดไข่ยุงที่เท น้ำที่ขังนะครับเพื่อทำความสะอาดไม่ให้มีไข่ฝังอยู่ในภาชนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีทรายอเบกมานะครับ มาแจกคุณลุงคุณป้านะครับ วิธีการใช้ก็เอาไปใส่ในภาชนะที่มีน้ำขังครับพวกจานรองตู้อะไรเงี้ยครับ ป้องกันยุงลายครับ ผู้ใหญ่ครับขอเชิญมารับนะครับ
เอาตัวเอง ใช้กัน
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณป้าป้าน้าลุงลุงนะครับที่มาฟังอบรมวันนี้หวังว่าคงแบบเอาไปช่วยบอกเพื่อนบ้านที่ไม่ได้มานะครับ ขอบคุณครับ
ยายช่อยยายช่อย
พี่ชอย
อะไร ดังอะไรเอะอะหน้าบ้านกันแล้วนี่มีอะไรกัน
พี่ชอย หมอให้ความถ้วยความชามความกะละมังที่มันมีน้ำขังแกไม่ความง่าย
หมอให้ไปประชุมก็ไม่ไปไม่รู้มัวทำอะไรอยู่ ระวังเป็นไข้เลือดออกนะแก
พวกเองก็ทำไปเถอะฉันไม่ทำหรอก แล้วแดดออกมามันก็แห้งเองแล้วไปไปไป เสียงดังจะนอนไปไป น้อยอีน้อยมาบีบให้แม่หน่อยดู
แม่เป็นไรนะ แม่มานอนอะไรตรงนี้เนี่ยอยู่กับกัดหรอก อู้ตัวร้อนจีเลยหาหมอเลยเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อช้อยหมอ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ60แล้ว
น้ำหนักครับ
น้ำหนัก57หมอ
ส่วนสูง
157
เป็นอะไรมาครับยาย
ป้าก็ไม่รู้อ่ะมันหนาวแล้วก็ ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยอ่ะ
เป็นหลายวันแล้วหมอ
เป็นมากี่วันแล้วครับ
จะเป็นอาทิตย์ละมั้ง
แล้วอาการตอนนี้รู้สึกยังไง
ก็ปวดตัวไปหมดเลยหมอแล้วก็หนาวสั่นเป็นไข้สูงด้วยจ้ะ
แม่หมอ
โอ้โหไข้สูงมากเลยค่ะ 40 องศา รอสัก 20 นาทีนะคะ
คุณป้าเดี๋ยวขอเจาะเลือดหน่อยนะครับ
ค่ะ
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บจ้า
ครับ
เป็นยังไงล่ะยายช้อย
โอ้
ที่ผู้ใหญ่เขาให้ไปฟังบรรยายก็ไม่ไป
โอ้ฉันก็ไม่รู้เองตอนนั้นน่ะ
ดื้อทั้งแม่ทั้งลูกกลับบ้านไปก็นอนในมุ้งเลยนะ
เออฉันคิดแล้ว
ขอบคุณที่ชมวิดีโอของผมครับ ครับ
แล้วบอกถุงหรือเปล่า
ป้า